สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วินองไลอีกครั้งนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตอนที่เราใช้งานเครื่อง Mac ใหม่ๆเนี่ยครับ มันจะชอบมีคำพูดที่แบบคนชอบพูดกันเยอะมากครับว่าเนี่ย Mac อ่ะมันปลอดภัยกว่าฝั่ง Windows เยอะมากๆครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มันมีความปลอดภัยสูงเนี่ย เราเนี่ยควรที่จะต้องใช้เครื่อง Mac ครับ หรือแม้กระทั่งพูดไปเลยครับว่า Mac เนี่ยมันไม่มี malware เลยเว้ย ไม่จำเป็นที่ต้องติดตั้ง Antivirus เลยก็ได้ครับ วันนี้ครับเราจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่ครับ จริงๆแล้วนะครับ หากเราเอา statistic หรือว่าสถิติมาจับกันเลยนะครับ เช่นเอ่อ stat จาก Elastic Security Lab นะครับ ก็เปิดเผยออกมาเลยนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ สัดส่วนของ malware นะครับ ในฝั่งของ Windows เนี่ยมีถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ในฝั่งของ macOS เนี่ยมีเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ถามว่าแล้วทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นล่ะครับ มันเป็นเพราะว่า market share ของฝั่ง macOS เนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าฝั่ง Windows อยู่มากครับ เพราะถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะลงทุนเพื่อสร้างการโจมตีคนจำนวนมากๆเนี่ย การลงทุนโจมตีในฝั่งของ Windows นะครับ ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่ากันเยอะมากๆครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ผ่านมา เทรนด์ที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นเทรนด์ของ malware ในฝั่งของ macOS เนี่ยที่มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตาม market share ของ macOS ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกัน ดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยครับ ทั้ง Mac และ Windows เองเนี่ยก็มี malware อยู่แน่นอนครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ทุกคนเชื่อหรือไม่ครับว่าทั้งฝั่งของ macOS แล้วก็ฝั่งของ Windows เนี่ยเขามี built-in antivirus ติดมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ เช่นในฝั่งของ Windows เนี่ยมีมาให้เราใช้งานอยู่นานมากแล้วครับ ถ้าใครทันแบบ Windows เก่าๆเลยเนี่ยก็น่าจะรู้จักในชื่อของ Windows Defender นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อมาเป็น Microsoft Defender แล้วใช่ไหมอ่าซึ่งดังนั้นเนี่ยครับ มันก็จะมีฟีเจอร์หลักๆที่ระบบรักษาความปลอดภัยตามบ้านทั่วไปเนี่ยพึงมีครับ เช่นพวก Real Time Protection แล้วก็พวก Personal Firewall ครับ และมันยังมีการอัปเดตพวก Signature Database อัปเดตพวก Client ต่างๆนะครับ ผ่าน Windows Update ครับ ทำให้จริงๆแล้วเนี่ยครับ เราควรที่จะเปิด Windows Update ทิ้งเอาไว้ครับ อย่าปิดหนีครับ นอกจากนั้นนะครับ จริงๆแล้ว Microsoft เนี่ยครับยังมีชื่อเสียงในเรื่องของระบบ Security ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับ เพราะว่ามันถ้าคุณไปดูในฝั่ง Solution ขององค์กร หรือว่า Solution ของ Business นะครับ คุณจะเห็นได้เลยครับว่าตัว Microsoft Solution ตัว อี ดี อาร์ Solution หรือว่า Solution ทางด้าน Security ของ Microsoft เนี่ยไม่ธรรมดาครับ มันไม่ได้ดูแบบก้องแก๊ง แล้วก็เขาเป็นผู้นำนะครับ พูดตรงๆ เออมันตัว System เขาไม่ได้แย่เลยนะครับ พูดตรงๆเลยนะ หรือทางฝั่งของ macOS เองเนี่ยครับ มันจะมี Service ตัวหนึ่งที่ run อยู่ครับ ที่ชื่อว่า XProtect ครับ ซึ่งมันก็คือ Antivirus เหมือนกับฝั่ง Windows Defender นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีตัว จี ยู ไอ หรือว่า Graphic User Interface เหมือนกับฝั่ง Windows Defender หรือว่า Microsoft Defender นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับ ถ้าเราลองกดเข้าไปที่ Software Update นะครับ ตรงคำว่า Automatic Update ถ้าเรากดที่ตัว I ดูครับ เราจะเห็นที่มันมีเขียนอยู่บรรทัดหนึ่งว่า Install Security Responses and System Files ตัวนี้แหละครับ มันคือส่วนที่ทำการอัปเดตตัว Signature Database ของตัว XProtect ครับ อ่า เห็นไหมก็คือทั้งฝั่งของ Windows แล้วก็ฝั่งของ macOS เนี่ย ก็มีระบบ Antivirus ระบบ Security อยู่ประมาณหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ไหนๆเราพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ เราขอเล่าเรื่องของระบบ Security บน macOS เพิ่มเติมไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ตัวของ macOS เนี่ยครับ พูดตรงๆว่ามันถูกดีไซน์ให้มัน secure ให้มันแข็งแกร่งมาตั้งแต่แรกแล้วครับ เช่นมันมีสิ่งที่เรียกว่า เอส ไอ พี ครับ หรือว่า System Integrity Protection นะครับ หรือในภาษา Security เนี่ย เราจะเรียกมันว่าการทำงานแบบ rootless ครับ ออกมาช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า บน โอ เอส เท็น สิบจุดสิบเอ็ด El Capitan แถวๆนั้นนะครับ สิ่งที่มันทำนะครับ มันฉลาดมากครับ คือมันทำการแยกส่วนของ System แล้วก็ User ออกจากกันครับ แล้วก็ไม่ให้อนุญาต User ที่แบบแม้กระทั่งแบบ User ที่ถือสิทธิ์สูงสุดอย่าง root นะครับ เข้าสู่ System เลยครับ เขาถึงเรียกมันว่าระบบแบบ rootless นั่นเองก็คือไม่ว่าคุณจะถือสิทธิ์อะไรก็ตาม คุณจะถือ root ที่เป็นสิทธิ์สูงสุด คุณก็จะเข้าถึง System ไม่ได้เลยครับ นั่นทำให้พวก malware ต่างๆครับ ไม่สามารถเข้าไป modify ตัว System หรือว่าตัว kernel ได้เลยครับ มันก็จะทำงานได้อยู่บนแค่ฝั่งของ user หรือว่าตัวแอปพลิเคชันพื้นฐานเท่านั้นนะครับ และเมื่อเราบูตเครื่องขึ้นมานะครับ มันจะมีการใช้สิ่งที่เรียกว่า Secure Boot ครับ คือระบบสำหรับการตรวจสอบความถูกต้องของ System ที่ผ่านการ sign มาแล้วนะครับ หรือเราเรียกมันว่า Signed System Volume นะครับ หรือว่า เอส เอส วี นะครับ รวมไปถึงการตรวจสอบ kernel extension ต่างๆ โดยค่าเริ่มต้นนะครับ คือมันจะไม่ยอมให้โหลดพวก kernel extension เลยครับ เว้นแต่ว่ามันจะเป็นของตัว Apple เอง แต่ถ้าสมมติว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ kernel extension ที่ install เพิ่มเติมนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนการตั้งค่าให้อาจจะไปเรียกตัวที่มัน sign มาแล้วก็ได้ หรือว่าเลือกตัวที่มันผ่าน เอ่อ standard ของเราเนี่ยเพราะว่าบางองค์กรเนี่ยครับเขาต้องมีการติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มเติมหรือติดตั้งตัว kernel extension เพิ่มเติมอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือก enable ได้นะครับ จนเมื่อเราเปิดโปรแกรมหรือมีการเรียกไฟล์ต่างๆนะครับ มันก็จะมีกลไกสำหรับการจัดการอีกทีนึงครับ เริ่มตั้งแต่ตัว gatekeeper นะครับ ที่จะคอยเช็คแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้งานว่า เอ้ย มันปลอดภัยหรือไม่ มันมีการโดนสอดไส้หรือไม่ เพราะว่าแอปพลิเคชันบางตัวเนี่ยครับ หน้าตาเหมือนแอปพลิเคชันจริงเลย เปิดใช้งานเหมือนแอปพลิเคชันจริงได้เลยครับ แต่ว่ามันมีการสอดไส้ process บางอย่างเข้าไปเป็น malware อะไรอย่างเงี้ยครับ เช่นพวก เอ็กซ์ เอ็ม Rig ที่มันเอามาขุด Bitcoin อะไรอย่างเงี้ยครับ เออ ถ้าถ้าสมมุติว่าตัว Gatekeeper ครับมันตรวจเจอว่าเอ้ยมันน่าจะไม่ใช่ผ่านพวก Digital Signature ต่างๆครับหรือว่าการเช็ค seal ต่างๆเนี่ยครับถ้ามันเจอความผิดปกติปุ๊บ มันก็จะไม่ยอมให้เราเปิดใช้งานเลยครับ และระหว่างนั้นนะครับ มันจะมีการสแกนภายในแอปพลิเคชันด้วยตัว Notarization นะครับ และสุดท้ายนะครับ มันจะใช้ XProtect ที่เป็น Signature Based Antivirus นะครับ ในการตรวจสอบอีกทีนึง ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันเจออะไรแปลกๆนะครับ มันก็จะดีดออกให้เราไม่ได้ใช้งานนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ว่ากลไกอะไรที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ มันจะไม่เจอ malware เลยแล้วเรารัน malware ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีพวกระบบของการทำ sandboxing เผื่อใน worst case ที่ malware ตัวนี้ครับ มันสร้างความเสียหายเนี่ย มันก็จะอยู่ใน sandbox ที่เราใช้งานเสร็จเราก็เคลียร์ทิ้งเท่านั้นเองนะครับ และจริงๆแล้วนะครับ มันยังมีการใส่ security mechanism ไปอีกหลายตัวมากๆนะครับ ไว้เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันถามว่าฝั่ง Windows เนี่ยมีกลไกอะไรแบบนี้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือมีแบบใกล้เคียง ใช้คำว่าใกล้เคียง เช่น เรื่องของการทำ Secure Boot ต่างๆเนี่ยครับ ช่วงแรกๆอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดในฝั่ง Windows สิบ อะไรเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้ถือว่าบังคับให้มีอ่ะมันกับเครื่องบางเครื่องที่โอเคแบบ enable ได้ compatibility ได้อะไรเงี้ยครับเขาก็มีให้ใช้ แต่ถามว่ามันมีเครื่องที่มันแบบใช้งานไม่ได้ไหม เช่นเครื่องเก่าๆ มันก็มี ซึ่งมันก็ enable feature ตัวนี้ไม่ได้ มันก็ไม่มีเลยครับ ข้อดีของ Mac อย่างหนึ่งที่แบบผมคิดว่ามันสำคัญมากๆ ก็คือว่ามันคุมทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ครับทำให้แบบมันสามารถ enable feature ต่างๆ ได้แบบ full scale ในทุกๆ เครื่อง โอเค ทีนี้ครับ ในเมื่อมันมีการใส่กลไกสำหรับการรักษาความปลอดภัยแบบเยอะแยะตะแปะไก่ขนาดนี้เนี่ย ถามว่าแล้ว Mac จำเป็นที่จะต้องติดตั้ง Antivirus Software เพิ่มหรือไม่ เรื่องนี้นะครับผมก็เลยลองไปดูครับว่า โอเค ถ้าสมมุติว่าเราติดตั้ง Antivirus Software ครับ เราจะได้ฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมด้านความปลอดภัยที่นอกเหนือจากสิ่งที่ โอ เอส ให้มา เท่าที่เราลองไปดูนะครับ มันจะมี สาม ฟีเจอร์ใหญ่ๆครับ คือ Password Manager วี พี เอ็น แล้วก็ Ransomware Protection อย่าง Password Manager แล้วก็ วี พี เอ็น นะครับ เราสามารถเอาไปซื้อข้างนอกเองได้ในราคาที่ถูกกว่า หรือแม้กระทั่งว่า Password Manager ครับ มันก็จะมีตัวฟรีให้เราสามารถที่จะใช้งานได้คือตัว Bitwarden นะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือตัว Ransomware Protection ส่วนตัวเรามองว่าถ้าเกิดเรามีการ backup ข้อมูลเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เช่นผ่าน Time Machine อะไรพวกนี้ครับ เรามองว่ามันก็ยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเรามีแผนการ backup ที่มันโอเคเนี่ย in the worst case scenario จริงๆ คุณโดน ransomware แบบหมดเครื่องเลยจริงๆเนี่ย เราก็ยังมี backup ทั้งหมดกลับมาได้อยู่ดี ดังนั้นสุดท้ายแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความกังวลหรือเราคิดว่าเรามีการใช้งานอะไรที่สุ่มเสี่ยงหน่อยเนี่ย การติดตั้ง antivirus ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ก็ ไม่ได้เลวเลย แต่ถ้าเรารู้สึกไม่ได้มีความกังวลหรือเราใช้งานทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมมองว่าระบบ Security บน โอ เอส สมัยใหม่ทั้ง Mac และ Windows เนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยถามว่า Mac เนี่ยปลอดภัยกว่า Windows จริงไหม ส่วนตัวเราถ้าถามเราในมุมของ Security เนี่ยเรามองว่าใช่ครับ Mac ปลอดภัยกว่า Windows พอสมควร หนึ่ง คืออย่างที่เราบอกว่าเอ่อ macOS เนี่ยครับมันเป็นระบบปิดที่ Apple เนี่ยคุมทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ เช่นตัวสมมติย้อนกลับไปช่วงปี สองพันสิบแปด เนี่ยมันก็จะมีตัว ที ทู chip ใช่ไหมก่อนนั้นก็จะมี ที วัน chip ที่มันเป็น security chip มี secure enclave มี hardware feature ที่เสริมด้านความปลอดภัยเข้าไปเยอะมากแล้ว Mac ทุกเครื่องในตอนนั้นน่ะมันมีไง ก็คือสมมุติว่าปี สองพันสิบแปด ขึ้นมา มันก็จะมีฟีเจอร์ตัวนี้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 ขึ้นมาเรื่อยๆครับ คือ Apple บังคับว่าแกต้องมีอ่ะ ดังนั้นเรื่องของการ maintain security posture ต่างๆ เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆ โดยเฉพาะในองค์กรที่เรามีความ serious ในเรื่องของ security posture เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย สมมุติว่าในองค์กรเราเนี่ยมี Mac หมดเลยอย่างเงี้ยครับ เขาก็แทบจะไม่ต้องกังวลเรื่องของตัว security posture มากขนาดนั้น คือถามว่าต้องกังวลอยู่ไหมในบางจุดก็ยังใช่ครับ แต่ถามว่ามันมากเหมือนกับที่เราต้องไปนั่งกังวลว่า เฮ้ย เครื่องนี้มี ที พี เอ็ม หรือเปล่า เครื่องนี้เป็น ที พี เอ็ม ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ มัน มันมีความหลากหลายทางฮาร์ดแวร์ค่อนข้างเยอะกว่า ซึ่งมันพูดตรงๆว่าในเชิงของการจัดการ security การจัดการ device ต่างๆเนี่ยครับ ในภายในองค์กรนะนะ มันก็ไม่ได้สนุกมากหรอกครับ พูดตรงๆนะ แต่ถ้าเรามี device ที่มันแบบ unify เหมือนกันไปหมดเลยเนี่ย มันก็ย่อมจัดการได้ง่ายกว่า มันมีการ maintain ตัว security posture ที่ง่ายมากกว่า แต่การใช้คำว่าง่ายมากกว่านะครับ เอาพูดอย่างนี้ละกัน แต่ถามว่าในการใช้งานตามบ้านเนี่ย ถามว่ามันปลอดภัยกว่ากันมากพอที่ทำให้เราต้องซื้อเครื่อง Mac เพราะว่าเรื่องของ security ไหม ส่วนตัวเรามองว่าไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าฝั่ง Windows เองเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาฟีเจอร์ด้าน security เนี่ยที่พูดตรงๆว่าเยอะและก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่แบบโง่เลย พูดตรงๆว่ามันดีมากๆ พอพูดตรงคือ Microsoft เดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าเอ่อ solution ในฝั่งของ Enterprise เนี่ยเขาเปิดออกมาแล้วแบบโอ้ว้าว แล้วหลังๆเนี่ยเขาเริ่มมีการเอาฟีเจอร์ในฝั่งของ Enterprise บางอย่างใส่เข้ามาในใน consumer ด้วยนะครับ ก็คือเขาแชร์เทคโนโลยีกันนั้นเนี่ยฟีเจอร์ต่างๆ ด้าน security เนี่ยผมพูดเลยว่าไม่ได้แย่นะครับ ฝั่ง Windows ไม่ได้แย่เลย แค่ว่าฝั่ง Windows ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันเป็นระบบที่เปิดมากกว่า หมายความว่ามันรองรับฮาร์ดแวร์จำนวนมากกว่า ฮาร์ดแวร์แต่ละตัวเนี่ยมันมีการ implement security features ที่แตกต่างกัน คุณก็ต้องไปมีการแบบดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเออ ซี พี ยู รุ่นใหม่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายเราเลยมองว่า เออ ชอบแบบไหนใช้แบบไหนแล้วทำงานได้แล้วว่าก็ใช้แบบนั้นไปละครับ มันไม่ได้ต่างแบบ significant จนคุณต้องไปซื้อเครื่อง Mac เพราะคุณ serious เรื่อง security อะครับ สุดท้ายนี้ครับ ใครคิดว่าแบบไหนปลอดภัยกว่ากันเพราะอะไรก็คอมเมนต์ลงมาคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ครับ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย